นี่ครับเราอยู่ที่ทุ่งนาคาเฟ่นะครับ มีกิจกรรมเลี้ยงอาหารปลานะครับ นี่ มีปลาไหมเนี่ย มีมีมาแล้วนี่นี่ เลี้ยงไปเลี้ยงมาเจอจระเข้นะ ยังน้อยอยู่นะพูดถึง
เยอะแต่ว่า
หรือว่ามันยังไม่มามันร้อน
มันยังไม่มาเพราะว่ามัน
มันร้อนไปหลบมันไปหลบข้างใต้
แต่มันจะมาประจำตรงนี้
มันอันนี้ก็จะเป็นโค้งหนองน้ำโมเดลนะครับที่ที่นี่ทำไว้นะครับ จะมีหนองสองหนองอยู่ด้านด้านในกับอันนี้ด้านในกับด้านนอกตรงนู้น แล้วอันนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนะครับเตรียมทำนา ทำนาสองฝั่ง แล้วก็รอบนอกตรงนี้ก็จะเป็นปลูกป่าปลูกผักต่างๆนะครับ
อันนี้อันชัน อันชัน
เล้าไก่อยู่ตรงนู้นนะ เล้าไก่
ไอ้ที่เป็นเป็นเป็นไม้ไผ่นะอัญชัน
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารนะครับมีสเต็ก
ที่พัก
เคฟแล้วก็ ร้านชาเนาะกาแฟ